สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงเปิดเรื่องของเราอยู่ที่หมู่บ้านสมุนไพรบ้านดงบังค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์ส่งให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเปิดอภัยภูเบศรนะคะ ได้ทางอภัยภูเบศร Channel นะคะ ซึ่งเราจะออกอากาศในวันที่หนึ่งของทุกเดือนค่ะ เพื่อให้เหมาะกับอากาศร้อนในเดือนเมษายนแบบนี้นะคะ ดิฉันจะพาไปรู้จักสมุนไพรคลายร้อนที่ช่วยคลายร้อนทั้งจากอากาศภายนอกและความร้อนภายในตัวค่ะ โดยจะพาไปพบกับผู้เชี่ยวชาญก็คือพี่เบิร์ตนะคะ ซึ่งจะแนะนำให้เรารู้จักกับสมุนไพรรางจืดค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาพี่เบิร์ตกันนะคะ พี่เบิร์ตน่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะ อ้าวพี่เบิร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เบิร์ตนะคะ พี่พิทักษ์ตีเหล็ก พี่เบิร์ตเนี่ยต้องบอกว่าในอภัยภูเบศรเองเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่รู้จักเรื่องสมุนไพรดีที่สุดก็ต้องยกให้พี่ต้อม แต่ว่ารองลงมาเรื่องสมุนไพรพื้นบ้านต้องเป็นพี่เบิร์ตเลย ทราบว่าพี่เบิร์ตเป็นลูกหลานหมอยาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือทั้งปู่ย่าตายายเขาเป็น
โอ้โห แล้วสมุนไพรที่ใช้เนี่ยก็เป็นในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เท่าที่หาได้ หมายถึงว่าในคือในป่าเวลาเราเดินมันก็จะต้องใช้อีกแบบหนึ่ง อยู่ในบ้านก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่ง
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ต้นสมุนไพรที่เราจะพามาเนี่ยพี่เบิร์ตรู้จักแน่นอนคือรางจืด
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือต้นเนี้ยมันมันจริงๆมันปลูกง่ายนะครับแค่หักกิ่งที่เขาเรียกว่ากิ่งที่พอเหมาะ
อืม อืม
นะครับ ก็เสียบมันก็ขึ้น
มันเป็นเถาใช่ไหมคะ
เป็นเถาเป็นไม้เลื้อย
พี่เบิร์ตมีคำถามอันนึง มีท่านผู้ชมชอบถามมากเลยคือว่ารางจืดมีแบบต้นกับแบบเถาอะแล้วสรรพคุณเหมือนกันไหมคะ
อ่าใช้ในการล้างพิษเหมือนกัน แต่ว่าคือในเรื่องที่จะใช้เนี่ยมันอาจจะความรุนแรงของพิษที่ต่างกันนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จริงๆแล้วรางจืดมันมีอยู่สามชนิด
สามชนิด
ใช่
มีต้นมีเถาแล้วมีอะไรคะ
คือ มีต้นแบบหัว
แบบหัวอืม
อ่าที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับขมิ้นขาวอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ารางจืด
อ๋อ
นะครับ
แล้วคนโบราณนะคะเขากินเขาใช้กันยังไงคะพี่เบิร์ต
เขาใช้คือรางจืดมันใช้ได้ทุกส่วนนะครับ แต่ว่าคือส่วนที่ใช้สำคัญที่สุดคือราก
อืม ราก
ครับ แต่ทีนี้คือถ้าคนขุดไม่เป็นมันจะตายครับ เพราะฉะนั้นคือในในปัจจุบันถ้าใช้ในส่วนของอาหารคือจะใช้ส่วนดอก
ใช้ส่วนดอก
ใช้น้ำหวาน
มันมันอยู่ตรงไหนคะ
คือข้างในมันจะมีมันตอนเช้าๆเนาะถ้าสายแล้วมันจะเหือดไปนะครับ
อืม
ก็คือมดสังเกตว่าถ้าไม่มีมดไต่คือไม่มีน้ำหวานละ
อ๋อ
ครับ
เพราะมดก็มากินน้ำหวานเหมือนกัน
ถูกใช่แต่อีกอันนึงนะครับก็คือถ้าเป็นดอกตูมเนี่ยครับเขาจะไปชุบไข่ทอด
ชุบไข่ทอด
อ่าครับอย่างเงี้ย
ช่วยบำรุงสายตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ล้างพิษ
คือเอาเฉพาะส่วนนี้ออกมา
อ่าดอกที่กำลังแย้มหรือว่ามันโผล่มา
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็น
เอาเฉพาะกลีบ
นี่เลย ใช่นี่ อันนี้ใช่ไหมคะ ที่เราจะเอาไปทอดไข่
ใช่
เอาไปอย่างนี้เลย
ใช่
ล้างให้สะอาด
ใช่ครับ ใช่
ใส่ในไข่ดาว ไข่เจียวแล้วก็ทาน
ใช่ครับ ใช่
โอ้โห อันนี้เป็นเมนูสำหรับเด็กได้นะคะ
ครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือใบ
อืม
นะครับอย่างใบเนี่ยเราก็ต้องเลือกนิดหนึ่งถ้าจะใช้เป็นยานะครับก็เอาใบเพสลาดเราเราสังเกต
ใบเพสลาดคืออะไรคะ
เอ่อไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนมากมันจะนิ่มพอดีนะครับถ้าอ่ะจับรู้สึกใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ดูใบแก่
ค่ะ มันกรอบเลย
อ่าใช่
คือใบแก่จะกรอบ
ครับ
ใบเพสลาดก็คือ
อ่า
นิ่ม
อ่านิ่มพอเหมาะไม่แข็งมาก
ไม่แข็งจนเกินไปก็กินใบนี้
ใช่ถ้า ใช่
กินเลยได้ไหมคะ
ถ้ากินเป็นยา ได้ครับผมเอาใบไปหมดเลย
เดี๋ยวสอนจะกินอันนี้
อุ้ยอันนั้นกินไม่ได้นะครับ
ทำไมอะคะ
อันนั้นมันเป็นอัญชันป่าต้องสังเกตนิดนึงเถาคือนี้มันเป็นไม้เถาใหญ่เห็นไหมครับ
ไหนอะ อ๋อ ใช่
อันนี้เป็นชันป่ากินเดี๋ยวท้องเสียนะครับ
ใช่ ใช่ คุณผู้ชมคะ สิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะต่อไปในรายการของเรานะคะ เราจะกินกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น <laughs> คุณผู้ชมก่อนทานนะคะ ดูให้ดี เดี๋ยวจะเป็นแบบสองนะคะ
อ่ะ อันนี้
พอดีสองยังไม่ได้กินนะคะ
อันนี้เด็ดให้
อ่า อันนี้เอาละค่ะ เราจะกิน
อันนี้เป็นเกษตรอินทรีย์นะเรากินได้
ใช่ เรากินได้เลยนะคะ
เคี้ยวได้เลย
อืม อร่อยจัง ไม่ได้กินข้าวเช้ามา
จะเอาทั้งสวนไหม <laughs> คืออันนี้อันนี้อะไรนะครับสังเกตว่าตัวนี้มันจะมันรสจะจืด
ขมนิดๆแต่ไม่มากหรอก
อ่าจะมีติดนิดหน่อย ก็รสใบไม้
เพราะสองเป็นคนไม่กินขมก็ยังกินได้อะ
เอ่อรางจืดเนี่ยมันจะใช้ได้สองกรณี
อืม
ก็คือกรณีที่เป็นแผลข้างนอกนะครับแต่คือถ้า
คือใช้ใบแก่
ใช่ครับแต่คือถ้าเผื่อว่าเรา กินอะไรเข้าไปคือแพ้จากข้างในออกมาข้างนอกเราจะต้องกินเข้าไปก็จะใช้แบบต้มแล้วก็กินหรือเป็นชากินเข้าไป
ใช้ใบอะไรคะ
อ่าตัวนี้คือคือใบเพสลาด
ใช้ใบเพสลาด
ใช่
แต่ถ้าสมมติใช้ภายนอกใช้ใบแก่
ใช่
ถ้าใช้ ภายในก็คือใช้ใบเพสลาดได้ทั้งกินเป็นอาหาร
ใช่ ครับ
แล้วก็กินเป็นยาด้วย
ใช่
นะคะ แล้วรดน้ำยังไงอะคะพี่เบิร์ต
เอ่อคือรางจืดเป็นพืชที่สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับคือเปียกก็ได้แห้งก็ได้
อืม ก็คือสัปดาห์หนึ่ง
ประมาณ สองสาม วันครั้ง
สองสามวันครั้ง โอ้ เป็นพืชที่วิเศษจริงนะคะ น่าหาปลูกไว้ที่บ้าน ใครที่อยากปลูกนะคะ ก็มีไว้ไปหาโหไม่ไม่ยากนะคะ ดูแลไม่ยาก ทีนี้ในโอกาสที่เรามาถึงที่สวนสมุนไพรที่บ้านดงบังแล้ว เราต้องพาคุณผู้ชมไปชมนิดนึงว่าสวนสมุนไพรเกษตรอินทรีย์ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยอยากมาชมสวนสมุนไพรจังเลยหน้าตาเป็นยังไง แต่ที่นี่ค่ะ ไม่ได้เป็นแปลงสมุนไพรไม่ใช่ว่าอยากปลูกรางจืดเอารางจืดมาลงให้หมด
ไม่ได้สวนประดิษฐ์เขาเรียกว่าไม่ใช่สวนประดิษฐ์คืออาจจะไม่ได้สวยถูกใจนะครับ
อืมใช่ แล้วก็ในแปลงนี้นะคะ ถ้าเป็นสมุนไพรทั้งหมดก็ส่งไปที่มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อผลิตเป็นสมุนไพรอภัยภูเบศรนะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันด้านถัดๆไปค่ะ อันนี้ก็เป็นรางจืด อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อ่าตัวนี้เป็นนางแย้มครับ
นางแย้มใช้ทำอะไรอ่ะ
นางแย้ม
อ้าวนี่แหละค่ะ เรามาถึงต้นที่คนโบราณบอกว่าต้องมีไว้คนจะได้สรรเสริญเยินยออันนี้คือต้นยอ
ครับ ต้นยอต้นยอบ้าน
อันนี้ลูกยอค่ะ มีงานวิจัยนะคะว่าช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ แล้วใบนี่จะบอกว่ามีแคลเซียมสูงมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าแบบทำห่อหมก
นี่อ่าช่อต้องใช้แบบเขาเรียก
ต้องใช้ใบอ่อน
อ่า ก็ไม่อ่อนมากครับก็ใบ
เพสลาด
ใช่ใช่
เพราะว่ามีแคลเซียมเยอะไง
กำลังอร่อย
ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นอะไรนะ ผักกาดหอม
ผักกาดแก้วอะไรพวกเนี้ยนะ
เออพวกนี้มันก็คุณค่าทางอาหารมันก็ลดลงนะคะ
ครับ
มาใช้อะไรไทยๆดูแลสุขภาพค่ะ
ครับแล้วอันนี้
ส่วนอันนี้ก็
อันนี้ฝรั่งขี้นก
คุณผู้ชายต้องรู้จักดีนะ ถ้าใครไปกินเหล้ามา
ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขามีเป็นสเปรย์ละ
อ๋อขอไปภูเบศเป็นสเปรย์
แล้วก็แค่หมากฝรั่งอ่าครับแต่อันนี้ก็คือ
แต่ว่าถ้าใช้ภูมิปัญญาก็เอาเนี้ยค่ะเคี้ยว
เคี้ยวครับ
จากปาก เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รางจืดอีกครั้งค่ะ กลับไปดูว่ารางจืดเอามาปรุงเป็นอาหารได้นั้นน่ะ ไปดูว่าเขาปรุงยังไงค่ะ เราจะได้มีเมนูอร่อยไว้ทานกับข้าวไปกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราไปชมสมุนไพรรางจืดนะคะ ในสวนเห็นต้นจริง ๆ เห็นใบจริง ๆ เห็นดอกจริง ๆ กันแล้วค่ะ ก็มาถึงช่วงสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือช่วงอาหารนะคะ เราจะดูกันว่ารางจืดเนี่ยนำไปปรุงเป็นอาหารวันนี้จะมีเมนูอะไรนะคะ ตอนนี้สองอยู่กับคุณป้าสาครคุณสุขนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าเป็นเกษตรกรนะคะ ที่ปลูกสมุนไพรเกษตรอินทรีย์ที่บ้านดงบังนะคะ คุณป้าคะ วันนี้เราจะทำเมนูรางจืดเราทำเมนูอะไรกันดีคะ
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวรางจืดนะคะ เป็นเมนูสำหรับเด็กๆนะคะ คุณแม่ที่ดูอยู่คุณพ่อที่ดูอยู่ก็สามารถเอาไปปรุงให้น้องๆทานได้ ทีนี้เรามาเริ่มเมนู ไข่เจียวรางจืดกันนะคะ ก็เริ่มเลยค่ะคุณป้านะคะ เราก็ตอกไข่ค่ะ ไข่นี้เขาบอกว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง ราคาไม่แพงเทียบเท่ากับถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็เหมาะกับเด็กๆนะคะ ในการปรุงก็ให้มีรสชาติเค็มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่ซอสหรือว่าซีอิ๊วหรือว่าน้ำปลาได้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่ใบใช่ไหมคะอ่าคุณป้าเริ่มเลยค่ะ
เอาใบเอาใบใส่เลย
แล้วดอกใส่ไหมคะคุณป้า
เอาดอกใส่นิดนึง
ดอกใส่นิดนึง
ให้มันเป็นสีสวย
ให้สีมันสวยนะคะ เด็กๆกินแล้วโอ้ตื่นเต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทอดกันนะคะ
ออกไฟเลยค่ะ
ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็เจียวไข่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ สามารถที่จะทำให้กับเด็กๆ หรือว่าคุณผู้ใหญ่ทานก็ได้นะคะ
สองอัน
เทเลยเหรอคะ
อ่าเทเลยค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชม ได้แล้ว หอมมากเลยค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆนี่จะดีมากนะคะ อืม อร่อยค่ะ ความอร่อยเนี่ยไม่ให้ไข่เจียวอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามีใบมันก็จะฝาดๆนิดๆนะคะ ทีนี้ถ้าโดยสสก็แนะนำว่าถ้าจะให้เด็กทานก็ซอยใบให้เล็กลงหน่อยค่ะ เด็กจะได้แบบว่าไม่ได้รับความฝาดของรางจืดให้ทานง่ายขึ้น หรือว่าใช้ใบอ่อนก็ได้ใช่ไหมคะคุณป้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เปิดเรื่องของเราก็อยู่กับท่านมา ครบจบกระบวนการแล้วค่ะ ตั้งแต่ให้ท่านรู้จักต้นรู้จักวิธีการใช้และได้เห็นวิธีการนำมาใช้นะคะ ประโยชน์เพื่อการดูแลสุขภาพของรางจืดกันค่ะ วันนี้ดิฉันแล้วก็คุณป้าสาครต้องขอบคุณคุณป้าสาครด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะในช่วงเปิดตำรับค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมาสุวรรณ
ดิฉันนางสาวพนิพามีสาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีตำรับดีๆนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ ก็คือตัวรางจืดนะคะ วันนี้เราจะเอารางจืดนะคะ มาทำเป็นสเปรย์รางจืดนะคะ สเปรย์รางจืดสดของเรานะคะ ก็มีสรรพคุณนะคะ ช่วยในเรื่องของลดผดผื่นคันผดผื่นแดงนะคะ หรือผื่นแพ้นะคะ และยังมีสรรพคุณอีกทั้งช่วยเรื่องของบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนประกอบนะคะ ตัวที่หนึ่งคือใบรางจืดนะคะ วันนี้จะใช้จำนวน ยี่สิบ ใบ ตัวที่สอง คือแตงกวานะคะ แตงกวานี้จะใช้จำนวน ห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวต่อไปนะคะคือว่านหางจระเข้ใช้ประมาณ สี่ ใบนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นใบบัวบกนะคะ บัวบกนะคะจะใช้อัตราส่วน ยี่สิบ ใบนะคะ ส่วนประกอบนะคะก็มีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราจะใช้ใบรางจืด ยี่สิบ ใบนะคะนำมาต้มกับน้ำหนึ่งลิตร ต้มจนเดือดนะคะ พอเดือดแล้วจับเวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นถึงจะปิดไฟนะคะ
ค่ะ ใบรางจืดนะคะ เราสามารถฉีกหรือว่าหั่นมันก่อนที่จะลงในหม้อได้นะคะ เป็นการย่อยขนาดของใบรางจืดนะคะ ใส่ไปเลย ยี่สิบ ใบ ต้มกับน้ำหนึ่งลิตร
ค่ะ ในช่วงที่เรารอรางจืดต้มนะคะ เราก็จะมาทำปั่นตัวของแตงกวานะคะ
เราจะเตรียม แตงกวานี้ช่วยเรื่องของบำรุงอะไรบ้างนะคะ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นบำรุงผิว
อ่า เราก็จะนำแตงกวาเอาไปลงในเครื่องปั่น ใส่น้ำไปก่อน หลังจากนั้นก็จะเด็ดใบบัวบก
ใส่น้ำประมาณ
ยี่สิบ ใบ ใช้แค่เฉพาะใบก็ได้ ใบบัวบกนี้มีสรรพคุณ
ถ้าในการใช้ภายนอกนะคะ ก็สรรพคุณคล้ายๆกันกับตัวแตงกวานะคะ แต่ว่าบัวบกเนี่ยจะช่วยเรื่องของลดริ้วรอย แล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆ และส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นว่านหางจระเข้แล้วก็นำมาหั่นเช่นเดียวกัน
ค่ะ เราจะใช้แค่วุ้นด้านใน
วุ้น
นี้เราก็ค่อยๆปอกเปลือกออกมา เราจะใช้ช้อนตักออกมาก็ได้หรือว่าจะใช้มีด
ถ้าใช้มีดต้องระวัง
จะได้เป็นวุ้นใสๆนะคะ
ค่ะ เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั่น ในเครื่องปั่นนะคะ ปั่นจนกว่าจะละเอียดนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ละเอียดได้ที่แล้วนะคะ
ปิดเครื่องปั่น
จากนั้นนะคะ เราก็มากรองเอาแต่น้ำนะคะ
หลังจากนั้นก็กรองในผ้าขาวบางนะคะ ค่อยๆเท เรากรองเอากากออกนะคะ เมื่อเราบีบ แยกน้ำแล้วก็กากออกแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้พักไว้ก่อน หลังจากนั้นเราจะมาดู รางจืดที่เราต้มไว้นะคะ ก็ได้ที่แล้ว ปิดไฟได้เลยนะคะ สีรางจืดออกมาจะสีออก
เหลืองๆนะคะ
เหลืองเหลืองอมเขียวนิดๆนะคะ ค่ะ หลังจากเราได้น้ำต้มรางจืดแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำต้มรางจืดนะคะ ไปผสมกับน้ำคั้นแตงกวาใบบัวบกที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ อัตราส่วนนะคะ เราจะใช้น้ำต้มรางจืดหนึ่งส่วนนะคะ ตอนนี้จะเทไปประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร
จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่ น้ำที่เราคั้นแล้วนะคะ
สองร้อยมิลลิลิตรเท่ากัน ค่ะ เราก็จะได้น้ำผสมนะคะ เป็นตัวสเปรย์รางจืด เอาคนให้เข้ากันนะคะ
ถ้าเกิดในในการสัมผัสนะคะ ก็ใช้อุ่นๆที่เราจับได้ไม่ร้อนเกินไปนะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องบรรจุตอนอุ่นนะคะ ในช่วงที่อุ่นเนี่ยคือมันเป็นอุณหภูมิที่เราสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ หรือถ้าโดยถูกต้องก็คือประมาณ สี่สิบ องศาค่ะ
ค่ะ เราจะได้น้ำรางจืดสีออกเขียว อมน้ำตาลนิดๆนะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้น
นี้บรรจุลงขวดสเปรย์ หลังจากนั้นเรา
เมื่อเราบรรจุเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาแปะฉลาก เราจะได้รู้ว่ายาที่เราผลิตเนี่ย เราผลิตตั้งแต่เมื่อไหร่ เผื่อบางคนทำใช้ แล้วก็อาจจะลืมได้นะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสเปรย์รางจืดของเรานะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆ ใช้ฉีดบริเวณที่เรามีอาการแสบร้อน หรือว่ามีอาการไหม้ หรือมีการแพ้อักเสบนะคะ มีอาการคัน ก็สามารถที่จะใช้สเปรย์ตัวนี้ที่เราทำเนี่ยฉีดไปบริเวณที่มีอาการได้เลย
สามารถสเปรย์ได้เลย
วิธีการเก็บรักษานะคะ เก็บในตู้เย็น เก็บได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ
และท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมนำตำรับสเปรย์รางจืดของเรากลับไปทดลองทำกันเองที่บ้านนะคะ
ค่ะ แล้วพวกเราทั้งสองคนก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ในช่วงของการเปิดข่าวกัน วันนี้กระผมนายวิชกรวงศ์สุวรรณแพทย์แผนไทยประยุกต์ทำหน้าที่ดำเนินรายการ แต่ในช่วงนี้นะครับผมมีข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์กัน ในช่วงของวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการจัดงานนะครับของสภากาชาดไทย ซึ่งในปีนี้นะครับได้ใช้ชื่องานว่าใต้ร่มพระบารมีสดุดี แปดสิบสี่ พรรษา สภานายิกาสภากาชาดไทย ซึ่งงานนี้นะครับเราจัดกันที่สวนอัมพรกรุงเทพมหานครกัน โดยงานนี้นะครับทางอภัยภูเบศรของเรานะครับจะไปออกบูธในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆ ถ้าใครไปในวันนี้นะครับ จะได้รับส่วนลดทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลย ที่สำคัญนะครับในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันเสาร์อาทิตย์ ทางศูนย์การเรียนรู้ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ยังเปิดนะครับสาธิตเรื่องการเรียนรู้สมุนไพรต่างๆให้ทุกๆท่านนะครับได้มาเรียนรู้กัน สุดท้ายนะครับของช่วงการเปิดข่าวก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ คราวหน้าหรือครั้งหน้านะครับเราจะมาเปิดข่าวเรื่องอะไรกันก็ต้องรอติดตามแล้วก็รับชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอพูดคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึงช่วงเปิดปากนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเบนก็ได้เลือกคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ถามกันเข้ามาทางโทรศัพท์ก็ดีทางเพจสมุนไพรอภัยภูเบศรก็ดีนะคะ ก็ได้เลือกคำถามที่พบบ่อยแล้วก็น่าสนใจมาหนึ่งคำถามนะคะ เพื่อมาถามผู้เชี่ยวชาญกัน และผู้เชี่ยวชาญในวันนี้ที่จะมาตอบคำถามให้ก็คือเภสัชกรหญิงอาสาราชาวเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ชวนเภสัชอามาเปิดปากกับเรานะคะ ในเรื่องของคำถามที่พบเจอบ่อยมากเลย
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของมะเร็งนะคะ
ค่ะ
คนนี้เขาก็เป็นเคสที่เป็นมะเร็งเต้านม ตรวจพบเจอเป็นระยะที่สามแล้ว แล้วก็มี
ค่ะ
เอ่อ มีความวิตกกังวลมากเลยว่าหมอนัดไปทำคีโม ไปฉายรังสี แต่ว่าเขาเนี่ยกลัว แล้วจะมีสมุนไพรอะไรที่สามารถใช้ได้หรือว่าเป็นทางเลือกได้บ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับสมุนไพรทางเลือกนะคะ สำหรับคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะใช้เสริมกับการรักษาหลักนะคะ ที่เราจะแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวหญ้าปักกิ่ง หญ้าปักกิ่งเนี่ยจริงๆมีอีกชื่อว่าหญ้าเทวดา
อ่าหญ้าปักกิ่ง
แล้วก็ข้อมูลการใช้ถึงแม้ว่าจะมาจากเป็นสมุนไพรที่มาจากทางจีนนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าข้อมูลการใช้ในประเทศไทยเนี่ยก็คือแพร่หลายเริ่มต้นที่คนไข้ที่เป็นมะเร็งเหมือนกันก็คือใช้แล้วคนไข้เนี่ยมีอายุที่ยืนยาวขึ้น
อืม คนไข้แข็งแรงขึ้นอืม
ใช่กว่าที่คุณหมอบอกเช่นหมอบอกว่าอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสามเดือน
ค่ะ
ก็อยู่ได้นานกว่านั้น
อืม
ซึ่งข้อบ่งใช้สำหรับการใช้หญ้าปักกิ่งในคนไข้มะเร็งเนี่ยนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของมีฤทธิ์ต้านมะเร็งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มีเรื่องของช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในคนไข้ทำให้คนไข้เนี่ยแข็งแรง อีกตัวหนึ่งที่เรามักจะแนะนำคือตัวขมิ้นชัน ซึ่งเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง
ค่ะ
คือการเป็นมะเร็งเนี่ยบางทีมันมีการอักเสบอยู่ข้างในนะคะ
อืม
ตัวขมิ้นชันเนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบนะคะ นี่ก็เลือกใช้ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะแนะนำก็คือรางจืด
อืม
รางจืดเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่เด่นในเรื่องของการล้างพิษ
รางจืด ค่ะ
ซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็เชื่อว่าพวกโรคมะเร็งโรคอะไรเหล่านี้เนี่ยมันมีเหมือนมีพิษในร่างกายเยอะใช่ไหมคะ
อืม สะสมไว้
ใช่ มีความร้อนมีอะไรสะสมไว้ในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยรางจืดเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่เป็นทั้งยาเย็นแล้วก็ช่วยในการล้างพิษ ก็แต่ว่าจะไม่ให้กินต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งอาจจะกินสักสองวันหรือเดือนหนึ่งอาจจะกินสักห้าวันติดแทนน้ำที่ไม่ให้กินติดต่อกันเพราะว่ามันเป็นยาเย็น
เดี๋ยวจะเย็นเกินอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่าทั้งสามตัวเนี่ยข้อมูลดีมากๆวิธีการกินเราจะแนะนำยังไงถ้าเกิดว่าเขาจะไปหาซื้อกินเองหรือว่าทำเองได้ไหม
ค่ะ ก็อย่างหญ้าปักกิ่งเนี่ยถ้ามีสดก็สามารถที่จะคั้นสดได้
อือหือ
นะคะ ก็วันหนึ่งก็สัก เจ็ดถึงสิบ ใบนะคะ แต่คนไข้สามารถที่จะแบ่งมื้อกินได้ใช่
แบ่งกินอืม
อาจจะเป็นเช้าก่อนนอนก่อนอาหารนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนขมิ้นชันเนี่ย กินเป็นผงได้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะทำเองมีวัตถุดิบมีอะไรก็แล้วแต่ก็วันหนึ่งก็สัก
ค่ะ
สี่ถึงห้าช้อนโต๊ะก็ยังได้อยู่นะคะ
อืม
หรือถ้าจะสะดวกก็อาจจะหาซื้อในรูปแบบของแคปซูลที่มี
แคปซูลอ่าอันนี้เราจะเห็นว่า
คุณภาพมาตรฐานการผลิต ถ้าเป็นรางจืดก็ใช้ประมาณหนึ่งกำมือใส่น้ำพอท่วมนะคะ
อืม
ต้มพอเดือดประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีด้วยไฟปานกลาง แล้วก็ใช้จิบดื่มแทนน้ำค่ะ ก็คือจะดื่มน้ำเมื่อไหร่ก็หยิบรางจืดขึ้นมาใช่
ล้างจืดแทน
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัวยาทุกๆวัน
สมุนไพรอื่นๆมีเสริมอีกไหมคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะแนะนำอะไรเงี้ยจะควรจะเลือกสมุนไพรในกลุ่มไหนสำหรับคนที่เป็นมะเร็ง
ก็เน้นในเรื่องของสมุนไพรที่เกี่ยวกับ ลักษณะเสริมภูมิ
เสริมภูมิอ่ะ
ต้านน้ำเหลืองเสียลักษณะนี้เช่นปลาหมอทองพันช่างอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็อาจจะต้องไปหาตามร้านยาโบราณ
อืม ก็ลองไปปรึกษาได้เนาะวันนี้เราก็ได้คำตอบที่เคลียร์ชัดมากนะคะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของสมุนไพรไปเป็นทางเลือกหนึ่งในการเสริมการดูแลสุขภาพนะคะท่านที่มีคำถามนะคะสงสัยอยากจะได้รับคำตอบแบบนี้ก็สามารถถามกันเข้ามาได้ค่ะทางอภัยภูเบศร
ใช่หรือ
YouTube Channel หรือว่าในเพจสมุนไพรอภัยภูเบศรมาฝากคำถามเอาไว้นะคะเดี๋ยวเบนจะเลือกเอามาสอบถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญกันให้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยสุดท้ายเราก็จะมีกิจกรรมตอบคำถามสมุนไพรกันค่ะนั่นก็คือรางจืดสามารถรับประทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้หรือไม่และมีข้อควรระวังอย่างไรส่งคำตอบเข้ามาได้ที่อภัยภูเบศร YouTube Channel แล้วก็ในเพจสมุนไพรอภัยภูเบศรนะคะเรามีของที่ระลึกมอบให้ส่งไปใช้ถึงบ้านเลยล่ะค่ะรับรองว่าโดนใจแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะสำหรับสุดท้ายนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนอย่าลืมนะคะนึกถึงสมุนไพรนึกถึงอภัยภูเบศรสวัสดีค่ะ